เทคนิคในการที่จะดูนะคะว่าคุณน่ะจะสามารถกินอะไรได้กินอะไรไม่ได้ เพราะเรื่องนี้สำคัญมากนะคะ ถ้าเกิดคุณไป search หาในอินเทอร์เน็ตทั่วไปเนี่ยบอกเลยว่าเขาก็จะบอกเป็นแบบ โดยรวมนะคะ เพราะว่าป้องกันไว้ดีกว่าแก้ แต่จริงๆแล้วถามว่ากินได้ไหมกินได้ค่ะ แต่คุณก็ต้องรู้ว่าถ้ากินแล้วเอ่อถ้ากินแล้วมันจะเกิดผลกระทบอะไรกับเราบ้างนะคะ ซึ่งลิงก็ได้รวบรวมนะคะ ทุกอย่างอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะคะ กินอย่างไรให้ไตฟื้นมีทั้งหมด ยี่สิบห้า เมนูอาหาร แล้วก็ สิบ เมนูอาหารคาวสำหรับใครที่สะดวกนะคะ ในการที่จะทำอาหารเองและด้านหน้านะคะ จะเป็นเอ่อเดี๋ยวให้ดูเรื่องเกี่ยวกับเมนูเอ่อเรื่องสารบัญนะคะ จะมีสามค่าไตที่ทุกคนควรรู้ บางทีอาจจะฟังลิ้นไม่ทันนะคะ ลองดูว่าเนี่ยเรามีข้อมูลความรู้ต่างๆเหล่านี้นะคะ ให้ทุกคนได้ไปดูตัวเอง checklist ตัวเองนะคะ ดูถึงค่าเลือดตัวเองด้วยนะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะสอบถามหรือสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะคะหนึ่งเอ่อหนึ่งเล่มปกติเนี่ย พิมพ์สียังดีตัวใหญ่นะคะ สังเกตว่าตัวใหญ่มากนะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ถ้าเกิดสมมุติใครสนใจนะคะ สามารถที่จะ add ไลน์นะคะ ไลน์ at gelsociety ตรงนี้นะคะ สามารถ add มาได้นะคะ เดี๋ยวลินจะแปะคอมเมนต์แรกนะคะ ก็สามารถกด add ไลน์มาได้ หรือพูดคุยกันที่ทางเพจหรือทาง ไลน์นะคะ ได้เลย โปรโมชั่นนะคะ โอนเงินอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เก็บเงินปลายทางอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบ บาท และเช่นเคยนะคะ ถ้าใครอยากจะปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับการใช้สารอาหารในรูปแบบเจลนะคะ สารอาหารในรูปแบบเจล ลินก็มีนะคะสำหรับใครที่อยากจะเดินทางลัดไม่อยากคุมอาหารนะคะ ก็สามารถที่จะมาปรึกษากันได้ ของรินเนี่ยจะเป็นสารอาหารในรูปแบบเจล เด็ดแล้วก็ดูดได้เลยนะคะทำให้ไม่ต้องสะสมตับไตแล้วร่างกายเอาไปใช้งานได้ทันทีถ้าเกิดคุณอยากทานนะคะ ก็แนะนำว่าตามระยะโรคไตของคุณนะคะ จะดีที่สุดนะคะ เพราะว่ามันจะได้ฟื้นฟูได้ทันเวลาด้วยนะคะ แล้วก็มีคนที่ใช้ดีนะคะ รวมถึง รวมถึงคนที่มีอาการยุบบวม อาการบวมอย่างเงี้ยค่ะ บางคนที่รอไม่ได้นะคะ แล้วก็ผู้สูงอายุร้อนใจอยากที่มีอะไรแบบ คุณรินคุมอาหารไม่ทัน <laughs> อยากได้อะไรเร็วๆอ่ะ ให้แม่หน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีสารอาหารในรูปแบบเจลนะคะ umi อ่ากับ hrt นะคะ ซึ่ง umi เป็นซองแบบนี้นะคะ umi เด็ดแล้วก็ดูดได้เลยนะคะ มีหลายเคสมากๆนะคะ ที่เอ่อเรื่องอาการบวมดีขึ้นนะคะ นี่ก็คือระยะสี่ เห็นไหมคะ หลายๆคนเนี่ยระยะสามระยะสี่แต่ละคนจะบอกไม่ได้ว่าบวมไม่บวมขึ้นอยู่กับการคุมอาหาร แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีอาการนะคะ ถ้ามีอาการแบบนี้แล้วอยากจะดูแลเร่งด่วนนิดนึงนะคะ ก็สามารถที่จะทานเป็นสารอาหารรูปแบบเจลแบบนี้ได้นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ช่วยนะคะ ต้องบอกว่าเหมือนขึ้นทางด่วนสุขภาพนะ ถ้าใครอยากจะเดินเส้นคุมอาหารคุมได้ค่ะ ลองคุมดู ถ้ามันดีขึ้นดีใจด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดบางคนร่างกายไม่พร้อมหรือว่าบางทีคุมอาหารแล้วเขา ก็ยัง enjoy eating อยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยอยากมีตัวช่วยนิดนึงนะคะก็ตัวเจลก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ umi กับ hrt นะคะสองตัวร่วมกันขึ้นอยู่กับอาการยังไงมาปรึกษาลินได้นะคะ ไลน์ at gel society หรือว่ากดลิงก์ที่คอมเมนต์แรกได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ริน ฝากความรู้สุขภาพดีๆไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะสามารถแอดไลน์มาถามได้นะคะที่ ไลน์ at gel society ถ้าใครอ่านผลเลือดไม่เป็นนะคะหรือใครไม่แน่ใจว่าเฮ้ยคุณรินโพแทสเซียมมันอยู่ตรงไหนโซเดียมมันอยู่ตรงไหนคุณหมอตรวจมาให้แบบนี้อาจเอาใบตรวจเลือดถ่ายมาให้ชัดๆนะคะส่งมาให้รินดูแล้วก็แอดไลน์ตามนี้ได้เลยนะคะรินก็ช่วยดูให้ช่วยคอมเมนต์ให้นะคะว่าดูยังไงแล้วก็ค่าไตเราอยู่ระยะไหนแล้วหลายๆท่านนะคะไม่มีเวลาดูหรือบางทีก็อาจจะไม่แน่ใจนะคะสามารถที่จะส่งผลเลือดมาให้ลินช่วยดูได้นะคะถือว่าลินเป็นลูกหลานคนหนึ่งนะคะที่มีความรู้เรื่องสุขภาพแล้วก็มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆป้าๆน้าๆรวมถึงคุณตาคุณยายนะคะหลายๆท่านที่เอ็นดูลินนะคะก็ ขอให้ใครดูไลฟ์นี้นะคะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์นะคะกดคอมเมนต์ให้หัวใจนะคะรวมถึงบอกว่าติดตามลินมานานแล้วแค่ไหนนะคะฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะสามารถถามพิมพ์ถามไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะไม่ว่าคุณจะเจอลินในช่องทางเพจหรือช่องทาง YouTube ก็ตามรินยินดีแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะสวัสดีค่ะ